Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead.
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสัมภาษณ์เพลงพื้นบ้านทางภาคใต้กันนะครับผม เชิญแนะนำตัวได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนางกฤติยา พุทธานุวัฒน์กุลนะคะ อายุ 47 ปี อยู่บ้านเลขที่ 263/20 ถนนชัยบุรี ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ
งั้นขอเพลงตัวอย่างเพลงแรกด้วยครับ
เพลงกล่อมเด็กตัวอย่างเพลงแรกนะคะ เพลงลูกไก่เถื่อนค่ะ ชื่อเพลงไก่เถื่อนนะลูกนะ ไก่เถื่อนเฮ้อ ขันเถื่อนทั้งบ้าน ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก แม่ถือด้ามขวาน แยงวานดังพลุก นอนให้แม่ปลุก ลูกสาวขี้คลานเฮ้อ
แล้วความหมายของเพลงนี้หมายถึงอะไรครับ
ความหมายของเพลงนี้คือลูกสาวขี้คลานนอนแล้วไก่ขันแล้วยังไม่ตื่นต้องให้แม่ปลุกค่ะลูก
ขอตัวอย่างเพลงที่สองต่อได้เลยครับ
เพลงที่สองที่แม่เคยใช้กล่อมลูกนะคะ ก็คือเพลงจันเจ้า จันเจ้าเออ ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง
ความหมายของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความหมายของเพลงก็คือเป็นการขอพรจากพระจันทร์ว่าช่วยส่งของดีๆ สิ่งดีๆ มาให้กับน้องตัวเล็กของข้า แล้วก็ช่วยเลี้ยงดูน้องข้าค่ะ
ขอตัวอย่างเพลงที่สามเลยครับผม
เพลงที่สามที่แม่เคยใช้นะคะ ก็คือเพลงไปไหว้พระที่นครค่ะลูก อาเออ ไปนคร ไปแลพระนอนและพระนั่ง พระพิงเสาดังหลังคามุงเบื้อง เข้าไปในห้องไปแลพระทองเขาทรงเครื่อง หลังคามุงเบื้องทรงเครื่องดอกไม้
แล้วความหมายของเพลงนี้เป็นยังไงครับ
ความหมายของเพลงนี้ก็คือชวนลูกไปเที่ยวนคร นครเป็นเมืองพระ เขามีพระเยอะแยะ มีพระนั่งพระนอนค่ะ ถึงได้ไปเที่ยวไปแลของสวยๆ งามๆ ลูก
แล้วทั้งสามเพลงนี้มีที่มายังไงครับผม
ทั้งสามเพลงนี้นะคะ แม่ก็ได้มาจากยายค่ะ ยายนี่อายุ 100 ปีแล้วตอนนั้น เล่าให้ฟังแล้วก็สอนว่าวิธีกล่อมลูกก็ใช้เพลงพวกเนี้ยค่ะ แล้วลูกจะนอนหลับดี
วันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆ เลยนะครับผม ค่ะ แล้วก็ต้องขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ปฏิบัติเพลงไก่เถื่อนเหอ
ไก่เถื่อนเหอ ขันเถื่อนทั้งบ้าน ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก แม่เอาด้ามขวาน แทงหวานดังพลุก นอนให้แม่ปลุก ลูกสาวขี้คลานเออ
ปฏิบัติเพลงเดือนหก
เดือนหกเออ ข้างกอกไถนา นางเขียดถอนกล้า นางแม่ชูนามันช้างดำเออ หอยขาวหอยโข่ง โก่งโค้งจวงมายังคำ แมงดาตาดำ โยเรินช้างเรียงน้องเออ
ปฏิบัติเพลงไปก่อน
อาเออ ไปนคร ไปแลพระนอนและพระนั่ง พระพิงเสาดัง หลังคามุงเบื้อง เข้าไปในห้อง ไปแลพระทองเขาทรงเครื่อง หลังคามุงเบื้องทรงเครื่องดอกไม้
ปฏิบัติเพลงแต่งเอง หัวข้อ 90 ปีสตรีพัทลุง
พี่น้องเออ สตรีถิ่นเรา ถิ่นน้ำเงินขาว ครบเก้าทศปี เราเคยเล่นนุก สุขสันต์บายดี ครบ 90 ปี สถาบันเราเออ พี่น้องเออ เรามาเยี่ยมเยียน กลับมาโรงเรียน ในโอกาสดี แม้น้ำตาไหล แต่น้ำตายินดี ให้ได้เป็นสีของพวกเราเอ๋ย
กลุ่มของพวกเราขอจบการปฏิบัติเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ